วันนี้นะคะเรามาเตรียมอาหารเช้ากันจ้ะ มีไข่ 2 ฟองนะคะ กล้วยหอม 1 ลูก แล้วก็นมสดนะคะ แล้วก็ ครีมแป้งข้าวโพดค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะบี้กล้วยตัวนี้ให้ละเอียดค่ะ นี่ค่ะ เราทำให้มันละเอียดทำยังไงก็ได้นะคะ บี้ไปเลยค่ะ เมื่อเราบี้กล้วยได้เละได้ที่แล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือได้แล้ว เราก็จะตอกไข่ลงไปค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราใส่นมสดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดค่ะ สัก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่จ้ะ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เยอะไม่เป็นไรนะคะ เอาไปฝากเพื่อนๆด้วย นี่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเตรียมใส่กระทะได้เลยค่ะ นี่เราเปิดไฟรอไว้แล้วนะคะ ลงเลย นี่ค่ะ เกลี่ยให้ทั่วๆกระทะค่ะ ง่ายไหมคะ เรารอจนน้องเซ็ตตัวนะคะ ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะ หอมกล้วยหอมมากๆเลยค่ะ เราเริ่มเลยนะคะ มีกระทะใบเดียวเราก็สามารถทำกับข้าวได้ค่ะ ตึ๊บ น้องยังไม่เซ็ตตัวดีเท่าไหร่แต่กลับไปเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ รอด้านนี้อีกสักพักนะคะ เราค่อยเอาขึ้นค่ะ เราลองกลับด้านน้องดูนะคะว่าได้หรือยัง เนี่ยค่ะ หอมมาก แล้วก็น่าจะกำลังสวยแล้วค่ะ แล้วก็พับค่ะ แล้วก็เก็บน้องใส่กล่องได้เลยจ้ะ แล้วเราก็ทำชิ้นต่อไป นี่ค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ ทำอาหารเช้าง่ายๆค่ะ สำหรับคนทำงาน ที่อยากจะได้อาหารที่มีประโยชน์ อันนี้คือสูตรไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ จะเป็นแบบธรรมชาติเลยไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็รอน้องเซตตัวอีกรอบจ้ะ วิธีเช็คง่ายๆนะคะว่าน้องได้หรือยัง เราก็ลองแซะๆดูนะคะ ถ้ายังติดกระทะอยู่คือยังไม่ได้นะคะ เราก็ต้องรอค่ะ แต่ถ้าน้องได้แล้วเนี่ย มันจะร่อนขึ้นมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมาได้เลย เนี่ยค่ะ ว่าเกรียมนิดนึงนะคะ แต่ก็ใช้ได้ค่ะ สวย เนี่ยค่ะ เราก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่า วัตถุดิบที่เราทำไว้จะหมด อันนี้นะคะที่เราทำ เนี่ยค่ะ ก็น่าจะได้ 4-5 ชิ้นค่ะ เป็นอาหารง่ายๆที่เราสามารถทำเอง แล้วก็เอาไปกินที่ทำงานได้เลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ ทางโภชนาการค่ะ มีทั้งกล้วย นมสด แล้วก็ไข่ไก่นะคะ อันนี้คืออาหารเช้าที่มีประโยชน์ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ตอนนี้ก็จะรอน้องเซตตัวอีกรอบหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มได้แล้วค่ะ แล้วก็สูตรอาหารนะคะ ไม่ใช่สูตรค่ะวัตถุดิบที่ใช้อะค่ะ ก็เท่าที่เห็นเลยค่ะ มีนิดเดียวทำง่ายค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ